หลังจากที่มีทัศโสใจซิงได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของพระเอกแล้ว ซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อยให้พระเอกนั้นออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้ง่ายอยู่แล้ว เพราะเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นเป็นคนที่มีความสำคัญก่อตำหนักจตพูดของพวกเขา เพราะก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะได้จับพ่อของพระเอกไป เพื่อค้นหากุญแจสำคัญ หรือว่ายกทัวเซอร์กัวตี แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถรับข้อรู้ข้อมูลทั้งหมดได้ ตัวเขาก็สามารถมั่นใจได้เลยนะครับ ว่ากุญแจสำคัญหรือว่ายกกัวเซอร์กัวตี้นั้น ก็คงจะย่องอยู่กับพระเอกอย่างแน่นอน ในตอนนี้ก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อยให้พระเอกนั้นออกไปจากที่นี่ได้อยู่แล้ว ยังไงไม่ว่าจะเป็นร่างวิญญาณของเย่าเฉินรวมถึงเซียวเหยียน ทั้งสองจะต้องตกอยู่ในกำมือของเขาเท่านั้น เป็นบทที่ทำให้พระเอกในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีความแค้นเป็นอย่างมาก เพราะพอได้ยินคำพูดของพ่อของเขาถูกจับตัวเอาไว้ที่ตำหนักจตพูด ตัวเขานั้นก็รับรู้ได้เลยนะครับ ว่ายังไงจะต้องช่วยเหลือพ่อของเขาให้จงได้ แต่มันก็ยังไม่ใช่ตอนนี้อยู่แล้วนะครับ อาจารย์ของเขาก็พยายามที่จะบอกให้พระเอกนั้น รีบออกไปจากที่นี่ก่อน ในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกเกรงว่าคงจะไม่ใช่คู่ต่อสู้อย่างแน่นอนนะครับ ก่อนที่พระเอกจะทำตามสิ่งที่อาจารย์ของเขาบอก ได้ทำการระเบิดเปิดใช้รูปแบบพลังของเขา เป็นรูปแบบเปลวเพลิงสามจำแรง เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตนเอง พยายามที่จะพุ่งหนีออกไปจากที่นี่นะครับ แต่ว่าก็ยังจะมีทัพโสใจซิงพยายามเข้าโจมตีต่อสู้กับเอก พระเอกก็เปิดใช้รูปแบบพลังของเขา เป็นเปลวเพลิงนะครับผมที่ได้มาใหม่เลยก็ว่าได้ทำการเข้าโจมตีสวนกลับกันไปนะครับ แต่ถึงแม้ว่าพระเอกจะใช้พลังในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ไม่สามารถที่จะทำอะไรทั้งสดใจซิงได้อยู่ดี ก่อนที่พระเอกจะใช้โอกาสนี้พยายามที่รีบหนีออกไปจากที่นี่ไปนะครับ จึงทำให้ทั้งโสดใจซิงก็พยายามเปิดใช้รูปแบบพลังจิตของเขา เพื่อทำการควบคุมพระเอกเอาไว้ จึงเป็นผลที่ทำให้พระเอกในตอนนี้ติดอยู่ในห่วงพลังจิตของทั้งโสดใจซิง และก็กำลังถูกทั้งโสดใจซิงเข้าโจมตีไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทั้งโสดใจซิงโจมตีเข้าใส่พระเอกไป มันก็ไม่ใช่ร่างจริงของพระเอกแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงแค่ร่างจำลองที่ถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้น ในตอนนี้พระเอกก็สามารถหลบหนีออกไปจากทั้งโสดใจสิงได้ทั้งโสดใจสิงก็มีความโกรธแค้นพระเอกมากกว่าเดิมครับ ที่ถูกพระเอกปั่นหัวแบบนี้ เป็นเพียงแค่ระดับปรมาจารย์ยุทธเท่านั้น แต่ยังกล้าที่จะมาอวดดีต่อหน้าข้าวันนี้เจ้าจะไม่ได้ตายดีอย่างแน่นอน เขาก็ได้รีบพุ่งตามตัวเพกไป ส่วนทางด้านการต่อสู้ของด้านนอกนะครับเหล่าเซียนยุทธของทั้งสองฝ่ายพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่เกาโจมตีต่อสู้ปะทะพลังกันไปเท่านั้น เพราะยังไงก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะกันได้ทำได้เพียงแค่ยื้อเวลาว่าทางด้านของเพกรวมถึงทั้งโสดใจซิใครจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้นะครับ แต่ว่าในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้ปรากฏตัวออกมาจากห้องโถงวิญญาณแล้วนะครับ พระเอกก็ต้องรีบส่งเสียงบอกให้ทุกคนนั้น รีบเพ่นหนีออกไปจากที่นี้ เพราะภารกิจของพวกเขานั้นสำเร็จแล้ว ในตอนนี้ทุกคนที่ได้ยินคำพูดของพระเอกก็หยุดการต่อสู้นะครับ รีบพุ่งตามพระเอกไป แต่สิ่งที่พวกเขานั้นคิดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสามารถออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้ เพราะในตอนนั้นเองมันก็มีม่านพลังของท่านโสดใจสิงได้ทำการครอบคลุมทั่วบริเวณรอบๆนี้เอาไว้ ไม่มีใครสามารถออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน เพราะในด้านความแข็งแกร่งของท่านโสดใจสิงแล้ว เทียบเท่ากับระดับเซียนยุทธ5ดาว ไม่มีใครที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของท่านโสดใจสิงในตอนนี้นะครับจึงทำให้พระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับคิดหนักเลยทีเดียว เพราะถ้าเกิดว่าพวกเขาถึงแม้ว่าจะร่วมมือกัน ก็คงจะไม่สามารถเอาชนะท่านโสดใจสิงได้ แต่มันก็จะมีวิธีเดียวนะครับผม ในการสร้างดอกบัวเปลวเพลิงพุทธพิโรธของเขา ถ้าเกิดว่านำเอาเปลวเพลิงทั้ง4ชนิดมาหลอมรวมกันแล้วล่ะก็คงจะต้องเกิดเป็นดอกบัวเพลิงขนาดใหญ่เป็นเคล็ดลับวิชาระดับชั้นฟ้า ในการเข้าโจมตีต่อสู้กับท่านโสดใจสิงได้อย่างแน่นอนนะครับ พระเอกเลยบอกให้ทุกคนนั้นทวงเวลาเอาไว้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวเขาก็จะรวบรวมพลังของเขาในการเข้าโจมตีไปเหมือนกัน ซึ่งทุกคนก็ทำตามสิ่งที่พระเอกบอกนะครับ แยกตัวกันไปในการเข้าโจมตีต่อสู้ สกัดท่านโสใจซิ่งเอาไว้ รวมถึงเหล่าตำหนักจตุพูดคนอื่นนะครับ แต่คิดแล้วว่าเหล่าทางด้านของท่านโสใจซิงนั้น จะเสียเปรียบต่อพระเอกนะครับ เพราะเซียนยุทธในตำหนักจตุพูดของพวกเขานั้น ก็ถือได้เลยว่าพอเทียบเท่าในการต่อสู้กับกลุ่มของพระเอกได้ ในตอนนี้ท่านโสใจซิงก็ได้สั่งให้เหล่าสาวกของเขาทำการเข้าต้านทานเหล่าเซียนยุทธเอาไว้ ตัวเขามุ่งเป้าหมายไปหาพระเอกเลยนะฮะ แต่ทางด้านของพระเอกก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่ยังคอยคุ้มครองเหมือนกัน จะเป็นทางด้านของแม่นางจื่อเยียน ตัวเธอถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับระดับเซียนยุทธ แต่ก็พอมั่นใจได้เลยนะครับว่าสามารถที่จะต้านทานและก็ทวงเวลาให้กับพระเอกได้อย่างแน่นอน ก่อนที่ท่านโสดใจซิงจะได้พุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับ แต่ทว่าแม่นางจื่อเยียน ตัวเธอนั้นก็ได้กลายร่างเป็นร่างใหญ่นะฮะผมก็จะเรียกได้เลยว่าวิวัฒนาการเป็นร่างสาวแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวเธอก็ได้พุ่งเข้าไปในการเข้าโจมตีต่อสู้กับท่านโสดใจซิง แม้แต่กระทั่งท่านโสดใจซิงก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ร่างนี้ก็สามารถต่อสู้กับเขาได้อย่างสูสีเลยทีเดียวนะครับผม จึงทำให้แม่นางจื่อเยียนก็เลยสามารถที่จะต้านทานการโจมตี รับมือกับท่านโสดใจซิงได้แล้วในตอนนี้นะครับ ทางด้านของเพกที่พยายามรวบรวมดอกบัวเพลิงของเขานะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านโสดใจซิงที่สามารถสัมผัสได้ รับรู้ได้เลยถ้าเกิดว่าล้อมรวมสำเร็จแล้วล่ะก็ แม้แต่กระทั่งตัวเขาก็ยากที่จะสามารถรับการโจมตีนั้นได้เหมือนกัน ก็พยายามพุ่งเป้าหมายไปหาพระเอกนะครับ แต่ก็ยังมีจือเย็นที่จะคอยปกป้องเอาไว้นะฮะจึงทำให้ตัวเขาในตอนนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ตัวพระเอกได้ สุดท้ายแล้วก็ต้องเปิดใช้รูปแบบพลังเอาจริงนะครับ ในการเข้าโจมตีสวนกลับไปนะครับ ถึงแม้ว่าจือเยี่ยนตัวเธอนั้นจะสามารถป้องกันการโจมตีได้หลายกระบวนท่าก็ตาม แต่พลังของเธอนั้นมันก็มีขีดจำกัดนะครับ สุดท้ายแล้วพลังแปลงร่างของเธอมันก็ได้หมดลง ร่างกายของเธอก็ได้กลับมาเป็นปกติแล้ว ก็ถูกการโจมตีของท่านโสใจสิงเป็นการควบคุมพลังจิตเอาไว้นะครับตึกตุงตัวเอาไว้ ก่อนที่ท่านโสใจสิงจะทำการเข้าโจมตีเพื่อจัดการฆ่าเธอทิ้ง ซึ่งในจังหวะนั้นเองนะครับมันก็จะมีร่างหมียักษ์ตัวขนาดใหญ่เป็นหมีมังกรนะครับผมทำการเข้าโจมตีเข้ากลับไปนะฮะจึงทำให้การโจมตีนั้นก็เลยแบบว่าทำให้ท่านโสใจสิงลอยกระเด็นจนได้รับบาดเจ็บไป ซึ่งคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็จะเป็นทางด้านของพี่ชายสงจานก็จะเป็นคนที่คอยติดตามแม่นางจือเยี่ยนในตอนนี้นะครับผมเป็นบทที่ทำให้ตัวทางด้านของท่านโสใจสิงเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน ที่กองกำลังของเพกจะมีคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้สงจานก็เลยพยายามพุ่งเข้าไปในการเข้าโจมตีต่อสู้กับท่านโสใจสิงนะครับแต่ว่าท่านโสใจสิงก็ไม่ได้มีเวลามากพอแล้ว ตัวเขาจะต้องหยุดเพกให้จงได้ ในตอนนั้นเองก็พยายามพุ่งเข้าไปพุ่งเป้าหมายไปหาเพกนะครับ แต่ว่าสงจานก็ได้ทำการพุ่งเข้าไปใช้หมัดของเขาต่อยไปที่ท่านโสดใจสิงนะครับ ซึ่งมันก็เป็นทางด้านของท่านโสดใจสิงที่คิดเอาไว้แล้ว ในการที่รับการโจมตีของทรงจานและก็ถูกดีดตัวออกไปเข้าไปหาเพกในตอนนี้นะครับที่ทำให้ในตอนนี้ทุกคนก็ตกใจเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดว่าพุ่งเข้าไปเกรงว่าก็คงจะไม่ทันแล้ว ซึ่งท่านโสดใจสิงในตอนนี้ก็ได้ทำการชาร์จหมัดของเขานะครับทำการพุ่งเข้าโจมตีเข้าใส่พระเอกเข้าไปแบบเต็มๆ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้มีพลังมากพอในการหลบการโจมตีนั้นได้นะครับ พระเอกถูกการโจมตีเข้าไปแบบเต็มๆ ในตอนนี้ตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บเลือดกระอักปากลอยล่วงตกลงไปยังพื้นนะฮะ แต่สิ่งที่ตัวทั้งโสใจสิงคิดว่าจะชนะพระเอกได้ มันก็ไม่ใช่แบบนั้น ถึงแม้พระเอกจะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตี แต่ตัวเขาก็ยังสามารถล้อมรวมดอกบัวเพลิงได้สำเร็จนะครับ พระเอกในตอนนี้เอาดอกบัวเพลิงทำการเข้าโจมตีทั้งโสใจสิงสวนกลับไป ซึ่งในจังหวะนั้นทั้งโสใจสิงไม่สามารถหลบการโจมตีของพระเอกได้ ดอกบัวเพลิงของพระเอกระเบิดร่างกายของท่านโสใจสิงเข้าไปแบบเต็มๆนะครับ ซึ่งแรงระเบิดนี้ก็เรียกได้เลยว่ารุนแรงอันมหาศาล แม้แต่กระทั่งตำหนักเจตพูดสาขาย่อยนี้ ถูกทำลายเละเทะราบคาบไปหน้ากอง แต่ศิษย์พี่สงจานก็ต้องรีบเข้าไปรับตัวพระเอกเอาไว้ แต่ทว่าในตอนนี้พระเอกก็ได้หมดสติไป ซึ่งพวกเขาในตอนนี้ก็คิดว่าจะต้องรีบพาพระเอกหนีออกไปจากที่นี่ เพราะถ้าเกิดว่ายังอยู่ที่นี่ต่อไป ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆนะครับ แต่คิดแล้วว่ามันจะง่ายอย่างที่พวกเขาคิด เพราะในตอนนั้นเองมีใครบางคนของตำหนักเจ็ดพูด พวกเขาได้ปรากฏตัวมาแล้ว ซึ่งการโจมตีอันรุนแรงของพระเอกก็ถูกดูดซับเอาไว้ได้อย่างง่ายดายและคนคนนั้นก็จะเป็นท่านโสจากตำหนักเจ็ดพูดท่านโสพูดดำและก็พูดขาวนะฮะความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับระดับเซียนยุทธขั้น 5 ดาวเลยทีเดียว แต่ก็จะเหนือกว่าท่านโสใจสิ่งเล็กน้อยนะครับ ซึ่งพวกเขาก็ได้พูดบอกกับกลุ่มพระเอกไปอีกว่า พวกเจ้ากล้าบุกเข้ามาที่ตำหนักจันทพูดของพวกเราทำลายตำหนักจันทพูดของพวกเราจนเละเทะราบคาบไปหน้ากอง คิดเลยว่าจะสามารถหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้ แต่เพื่อที่จะให้พระเอกมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่เซียนยุทธเฟิงและก็แม่นางเสี่ยวอีเซียน ทั้งสองก็คิดว่าจะทำการถ่วงเวลาเอาไว้ และก็ให้รีบพาพระเอกนั้นออกไปจากที่นี่ ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีแม่นางเจอเยียนก็ได้บอกให้ทุกคนห้ามเถียงกัน เพราะตัวเธอมีเทคนิคในการพาทุกคนออกไปจากที่นี่ได้แน่นอนนะครับ ก่อนที่เธอจะนำเอาหยดเลือดในหัวของเธอนั้นออกมานะครับทำการเปิดประตูมิติเป็นเทคนิคประจำเผ่ามังกรสุญญตาภพของพวกเธอนั่นเองนะครับ สามารถเปิดประตูมิติและก็ออกไปจากที่นี่ได้ตามต้องการเลยทีเดียวนะฮะแต่คิดแล้วว่ากลุ่มของทั้งโซขาวดำนั้นจะยอมนะครับ ในตอนนี้ก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังมิติของเขา เพื่อเข้าโจมตีสวนกลับไปเหมือนกันนะครับ แต่วันใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP ที่ล่าสุดแล้วนะฮะกำลังสนุกเมามันกันเลยทีเดียวนะครับ กลุ่มพระเอกนั้นจะสามารถหนีรอดออกไปได้โดยวิธีไหน ก็รับชมกันต่อไปได้ใน EP หน้านะครับผมสำหรับช่องนี้นะฮะไม่มีการรับโปรโมทเว็บพนันแต่อย่างใดครับ ถ้าเกิดว่ามีเว็บพนันหรือว่าลิงก์ add ไลน์อะไรต่างๆ อยู่ใต้คอมเมนต์ห้ามหลงเชื่อเป็นเด็ดขาดนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีบไล่เคลียร์ลบออกให้หมดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ